ข่าวดีพรุ่งนี้มีเงินเข้ากดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้ ได้รับคนละ หนึ่งพัน บาท เงินอะไรและใครมีสิทธิ์ได้รับบ้างฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะมีเงินเข้าบัญชีให้คนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ โดยเงินส่วนนี้นะคะก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ส่วนใครจะมีสิทธิ์ได้รับเงินนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ผู้ที่จะได้รับเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทเข้าบัญชีนะคะ นั่นก็คือกลุ่มผู้ที่เป็นอสม และก็อสส นะคะ ก็จะได้รับเงินเดือนของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็จะเข้าให้ในวันพรุ่งนี้นะคะจำนวน หนึ่งพัน บาทนะคะ แต่ว่าในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะมีการหักเงินสงเคราะห์นะคะ ออกจากสมาชิกนะคะ โดยจะหักคนละ สองร้อยเจ็ด บาทนะคะ ซึ่งในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ ก็มีสมาชิกเสียชีวิตจำนวน สี่ร้อยสิบสี่ รายนะคะ โดยเงินสงเคราะห์นะคะ โดยประมาณที่จะได้รับนะคะ ก็ปัจจุบันอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะคะ นี่นะคะคือเงินที่จะเข้าให้ในวันพรุ่งนี้นะคะจำนวน หนึ่งพัน บาทนะคะ เป็นเงินของอสม และก็อสสนะคะ ซึ่งก็เป็นเงินเดือนของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และนอกจากนี้นะคะ ทางด้านครม.นะคะ ก็ได้มีการอนุมัตินะคะ โดยอนุมัติวงเงินนะคะ เพิ่มให้กับอสม และก็อสสนะคะ ในการเฝ้าระวังและก็ป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ โดยจ่ายต่อให้อีก สาม เดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่มอีกเดือนละ ห้าร้อย บาทนะคะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อที่จะสนับสนุนบทบาทของอสม ในการสื่อสารให้ความรู้สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับวัคซีนป้องกันโรคโควิดนะคะ รวมถึงสำรวจแล้วก็ติดตามอาการประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับวัคซีนในชุมชนนะคะ รวมทั้งบทบาทของอสม ในการเฝ้าระวังป้องกันโรคควบคุมโรคโควิดนะคะ ซึ่งก็ช่วยเหลือฟื้นฟูทางด้านจิตใจแก่ประชาชนในระดับหมู่บ้านนะคะ แล้วก็พัฒนาประชาชนในการสร้างวิถีชีวิตใหม่นะคะ เพื่อป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมีกลุ่มเป้าหมายได้แก่อสมจำนวน หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คนนะคะ แล้วก็อสสอีกจำนวน หนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนนะคะ รวมทั้งสิ้นนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้ ห้าหมื่นสามร้อยหก คนนะคะ ที่มีสิทธิ์ได้รับค่าป่วยการในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ นอกจากนี้นะคะ นายอนุชานะคะก็ได้เปิดเผยนะคะว่าทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ ยังได้กำชับให้ทางกระทรวงสาธารณสุข เร่งฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้ครอบคลุมอสมและก็อสสทุกรายด้วยนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ นี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะที่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อสม และก็อสส นะคะ ก็จะได้รับเงินค่าป่วยการประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็จะโอนเข้าให้ในวันพรุ่งนี้คนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ